กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดที เอ้ย สอนเพิ่มรถดิ ในเกม ที จี เอ San นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนนะเออ ไป ให้ทุกคนต้องมีสองแอปนี้นะ โอเคไหมโอเคสองแอปนี้นะ แล้วก็แอปแตกไฟล์ แล้วก็ ที จี เอ ตัวเกมนะครับ ขั้นแรกเข้าไฟล์ที่ดาวน์โหลด ให้ทุกคนนะครับ กดแตกไฟล์นะครับ พอทุกคนแตกไฟล์ได้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผิดพลาดครับ ขออภัยห้ามทำตามนะครับ โอเค นั่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดที่ เดี๋ยวผมขอแตกไฟล์ใหม่ กดที่ไฟล์เรานะครับ กดแตกไฟล์นะครับ พอทุกคนแตกไฟล์นะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย ให้ทุกคนนะครับ นี่ครับ พอทุกคนกดเข้าไปให้เลื่อนลงเลยนะครับ เลื่อนลงก็จะเห็นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ที่มันเป็นอะไรวะนั่นนะครับ ห้าร้อยโอเค พอ copy ได้แล้วเอามาวางในที่ดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปเราไปเข้าแอปไอ้นั้นเลยนะครับ ไม่รู้แอปอะไร ลืม ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตัดแอปนั้นนะครับ กดตรงกลาง เข้า Android ครับ Data เข้าไฟล์ตัวเกม ไฟล์อะไรอะไรข้างล่างอะบรรสุดท้ายอะแล้วก็ ที จี เอ สามอะไรนะ กดไป แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ T R พอมันเจอให้กดแช่แล้วก็กดอันที่สอง กดออกให้หมดนะครับ ให้ทุกคนไปที่กดที่มันขึ้นดาวน์โหลด ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดครับ แล้วก็กดไฟล์แอดลันห้าร้อยนะครับ แล้วก็กดขาวๆข้างล่างนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่เด็ดรอครับรอ แล้วก็เราไปดูกันนะครับว่าเราอ๋อนี่นะครับเพื่อเราจะเอาไฟล์นี้นะครับ ไปดูกันว่าในเกม ที จี เอ มันจะมีเปล่า โยโยโยแมนดิจอชอบมันนิจอให้เธอเชียร์อะไรนะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกรถด้วยนะครับไฟโนเดว่าตอนนี้ในมือถือนะรามินีบีบีโรชิไนในหน่อยรอนะครับ รอรอพี่น้องรอ โอเคไหนลองเราไปดูหน่อยครับ โอ้ยไม่ไหม ให้กดเลื่อนหน้าจอนะครับ แล้วก็กดที่สองกดไอ้ กดรถ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ มันอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ขอหาแป๊บหนึ่ง If I ไอ้นี่ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ธีมที่เราได้มาแต่ภาพมันจะมองนะครับ ขอโทษด้วยเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้มาให้นะครับ ไปดูกันนะครับ ภาพรถมันจะไม่สวย ไปดูนะครับ มันไอ้นี่ก็เพิ่มเสียงท่อมาให้นะครับ เสียงท่อ มา นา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 อุ๊ย ชนกระเด็นเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ